พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์
น้าเบียร์88สวัสดีครับ วันนี้น้าเบียร์มีสปินเนอร์ปลานะครับสปินเนอร์ปลานะ ถามว่าเล่นงานอะไรปลาล่าเหยื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อนกระพงกระสูบนะครับ หรือแม้แต่ปลานิลนะปลานิลก็เอานะบางทีนะนี่นะครับ มาดูหน้าตาของมันนะ นี่ครับ มีตัวเบ็ด3ทางแบบนี้นะครับ ตัวเบ็ด3ทางแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตะกั่วนะครับทำสีนะครับตะหลอดตะกั่วทำสีแล้วก็มีใบสปินนะครับใบสปินอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้สามารถถอดออกได้นะมันเป็นแค่ตัวล็อกนะครับใบสปินแบบนี้นี่เห็นไหมสปินมันก็จะสปินแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ แบบนี้นะ <coughs> มีลูกค้าเคยซื้อไปแล้วบอกว่า เหยื่ออะไรวะไม่มี action เลย สปินเนอร์ใบสปินเนอร์ ใบสปินเนอร์ตีน้ำ อยากได้ action ไปซื้อกระดีนะ นะครับเวลาจะสร้าง action ให้ไอเหยื่อประเภทนี้นะเราแค่ยกขึ้นแล้วปล่อยลงยกขึ้นแล้วปล่อยลงถ้ากอมาดื้อๆนะครับไมสปินเนอร์มันก็จะตีน้ำแค่นั้น action มันจะมีอยู่แค่นี้นะครับถามว่ามันราคาเท่าไหร่เท่ากันกับกระดีเลย35 บาท1ตัว35 บาท มีสีให้เลือกทั้งหมด6สีนะครับบางสีอาจจะไม่มีบางสีอาจจะมีนะแต่ว่ามี6สีตอนนี้มีสีอยู่6สีนะครับนะตัวละ35 บาทลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าอยากได้ action ลูกค้าสร้างเอาเองนะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นงานที่ต้องใช้จินตนาการมันเป็นงานใต้น้ำนะถ้าอย่างกระดี่เนี่ยเรากอมาเราสั่นมันจะสั่นที่ปลายคันเรารู้อยู่แล้วนะครับแต่พวกนี้ มันต้องสร้างเอาเองนะลูกค้านะครับมันต้องสร้างเอาเองนะ1ตัว35 บาท3ตัว100 บาทนะครับ1ตัว35 3ตัว
สามตัวคละสี
100 บาท3ตัวจะเป็นแบบค้าสีนะครับ3ตัวจะเป็นแบบค้าสีไปให้นะครับ3ตัว100 บาทนะครับลูกค้าไปลองเล่นดูนะครับไม่ว่าจะเป็นงานปลาช่อนงานกระสูบงานกระพงงานปลานิลนะครับลองไปเล่นดูนะครับแล้วจะรู้กับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น้าเบียร์ไปตกปลานิลเดี๋ยวน้าเบียร์เอ้ยไม่ใช่น้าเบียร์ตกปลากระพงนะครับเดี๋ยวไป test ให้ดูนะครับเดี๋ยวไป test ให้ดูนะครับวันนี้ไม่ทันเพราะว่าของเพิ่งเข้ามาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไปเลยก็อาจจะเดี๋ยวรอดูคลิปอีกวันหนึ่งวันอื่นๆแล้วกันเนาะนะครับสปินเนอร์ปลานะครับในราคา35 บาท3ตัว100 บาทแบบคลาสสีนะครับ อ่ะลืม ตัวนี้ความยาวนะครับความยาวจะอยู่ที่ความยาวไม่รวมตัวเบ็ดนะครับจะอยู่ที่7เซนนะครับนะความยาวไม่รวมตัวเบ็ดจะอยู่ที่7เซนนะครับน้ำหนักอยู่ที่ จะอยู่ที่7กรัมนะครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่7กรัมครับบอกเลยว่าตีไกลมากตีไกลมากหนักพอๆกบยางตีกบยางได้แค่ไหนไอ้นี่ทำได้ประมาณนั้นเลยนะครับน้ำหนักดีตีไกล ใช้แล้วต้องได้ปลาถ้าใช้แล้วไม่ได้ปลาก็ซื้อไปใช้อีกนะ บอกเลยว่าของมันอยู่ในน้ำนะครับเราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันจะมากินหรือไม่มากินนะมันอยู่ที่วิธีการและประสบการณ์ส่วนใหญ่หลักๆเลยคือประสบการณ์ครับถ้าประสบการณ์เรามาก ปลานั้นก็ไม่ยากที่เราจะคว้ามา ถ้าประสบการณ์เราน้อย
ปลาแล้วก็ไม่ง้อยไงมันเงาเนี่ย
ปลานั้นก็เป็น เฮ้ยอย่าขัดปลานั้นก็เป็นเรื่องยากที่เราจะได้มันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับนะ35 บาท3 ตัว 100 บาทจ้ะ